ครับ สวัสดีครับมื้อนี้ ส่องมหาเฮงพาม่วน ก็ได้เดินทางมาครับ แม่บ้านแม่ร่างทรงเนาะมาเบิง เอ่อหอประทับร่างทรงเพิ่นครับเอ่อเพิ่นก็ ใกล้สิแล้วแล้วเนาะเอ่อ ใกล้สิแล้วแล้ว ขั้นเลขออกงวดนี้มา ออกมาอีกก็คือสิแล้วครับเอ่อ เพิ่นฝากขอบคุณหลายๆครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ ร่วม บริจาคมา ทำบุญนำเพิ่นเนาะซื้อกระเบื้องซื้อหลังคา เอ่อ เพิ่นก็ฝากขอบคุณหลายๆเนาะแอดมินก็เป็น สะพานบุญให้แค่นั้นเด้อครับเด้อก็ได้ลงมาครับมีคน ทักเข้ามาว่า สิบ่เห็นลงมาบ้านแม่ร่างทรงแหน่ว่าซั่นเด้อ ก็บ่ได้ลงมาโดนแล้วครับเนาะก็ยากหลายอย่างหลายแนวก็มาแหน่ มื้อนี้ก็ได้ลงมาครับก็เลยมาเบิ่ง สร้างเพิ่นก็กำลัง ทำงานครับ เพิ่นก็กำลังทำงานไปเรื่อยๆครับเนาะ อ่า เพิ่นก็ขาดปัจจัย ขาดหลายอย่างครับอุปกรณ์ครับที่ที่ เอ่อเอามาใส่เนาะ เพิ่นก็เริ่มทยอยเสร็จ หลายเปอร์เซ็นต์แล้วครับใกล้สิแล้วละก็ ไปเรื่อยๆครับงวดนี้ แตกก็คือสิแล้วเนาะ เออ ครับ มาเบิ่งบรรยากาศครับ แล้วฟังนี่ก็ เพิ่นก็เฮ็ด เอ่อมองอันนั้นขึ้นไม้แล้วครับ มุ่งไว้แล้ว เฮ็ดมอง รับแขกแขกไปไทยมาผู้ใดมาหาเพิ่นก็ เพิ่นก็เฮ็ดมองไว้เนาะเฮ็ดมองไว้ เป็นสำหรับแขกครับ กันแดดกันฝนให้อ่า อันนี้ก็ ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ เอ่อร่วมทำบุญมา แอดมินก็สินำลงมา ให้เพิ่นละส่งให้เพิ่นเนาะสำหรับบ้านแม่ร่างทรงเนาะครับเนาะ ก็มาซอยกันเฮาก็ แอดมินก็อาศัยเพิ่นนั่นล่ะ เอฟ ซี ก็ต้องอาศัยเพิ่นแม่ร่างทรงก็ได้ ครับบ่มีร่างทรงเฮาก็บ่มีแนวทางเด้ เออเลขก็ได้ร่างทรง มีแม่ร่างทรงเฮาก็มีแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเออ เพิ่นก็โปรดภายเฮาต่างคนต่างอาศัยกันเนาะครับเนาะ เพิ่นให้มาสามงวดสี่งวดซ้อนแล้ว ทางก็สิจืดจักหน่อยแหน่ ทางเข้าบ้านครับเมื่อฝนตก ครับ เอามารับชมรับฟังพร้อมกันครับ ลูกเพิ่นนะครับสิสิมาสัมผัสมือเด้อ
ครับ
เอา
สวัสดีครับผมนี่ครับ
ครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้เพิ่นเฮ็ดจุดช่วงได้แล้วเนาะค่ะนี่เนาะเพิ่นมุ่งแล้วเนาะ
มุ่งแล้วครับ
มุ่งไปแล้วนะคะท่านผู้ชม
เอ่อ กะ
หลังคาขึ้นแล้ว
อืมสีเหลือติดฝ้า
สีเหลืออันใดก่อนค่ะ
ติดฝ้าครับผม
เหลือฝ้าเนาะเหลือฝ้า เหลือหยังแน่
เหลือติดฝ้าเนาะค่ะ
ติดฝ้ากับประตู
ใส่ประตู
เออครับอันนี้คือหอประทับ
ประตูประตูเลื่อน เอาเป็นประตูเลื่อนครับผม
ครับ
เพิ่นสิเฮ็ดเป็นประตูประตูยังก็
ครับกับเหล้าเหล้าต่อมือ
เพิ่นสิเฮ็ดลาวลงมานี่บ่
ครับเป็นย่างขึ้นนะเป็นเหล้า
โอ้เพิ่นจะทำลาวขึ้นไปนี่ค่ะท่านผู้ชม
ครับผม อ่าเพิ่นก็
แล้วก็สิมีอันหุ่นบ่หุ่นขี้ผึ้งบ่หุ่น ที่ว่าแสนกว่าบาท
เออ โอ
สร้างไว้แล้วแสนกว่าบาท
้
โอ้เพิ่นสิอัญเชิญหุ่นขี้ผึ้งเนาะ
ครับผม
เพิ่นสิเพิ่นสิตั้งไว้ตรงใดเนาะประดิษฐ์ตรงใดประดิษฐานโอ้
นี่ครับนี่
ค่ะนี่ก็ใกล้แล้วนะคะท่านผู้ชมเหลือฝ้านะคะ
ก็สิรอบนี้แหละถ้าคนถือก็จะได้มาเฮ็ดบุญนำกันครับ
เออเอาผู้ใดมีโชคมีลาภก็อยากมาร่วม สร้างนำเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นว่าเพิ่น
รั่วอ้อมเลย
เพิ่นให้มาสองงวดสามงวดแล้วเพิ่นก็ยังบ่ทันแล้วจักเที่ยเนาะผู้ใดอยากมาร่วมบุญร่วมสร้างนำเพิ่นก็ อ่าสานฝันครับเนาะให้มันแล้ว
ครับ
มันทั่วเนาะครับเนาะมันก็โดนเพิ่นก็
อันนี้เพิ่น รอบรอบข้างนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดเป็น
เออเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ
รอบรอบขาง
รอบ
อืม
ที่นี่
ข้างนี้เพิ่นสิเฮ็ดเป็นเหล็กกรงเหล็กนะจ๊ะแล้วก็เป็นประตูเปิด
รั่วเละ
โอ
ยามเช้า
้
เล็ก
คนไปกราบไหว้เนาะ
ครับ
เล็ก
กราบไหว้
อ๋อสิขึ้น
จ้า
อืม
โครงเหล็กอีกอยู่เนาะ
ค่ะน้ำขาง
แล้วก็เท
ต้องข้างทาง ฮะ
หินล่าง
เท่
เฮ้
เท่หินล่างแบบ
ครับ
นี่ล่ะ
กันเลื่อน
กันเลื่อน
กันลื่น
อืม
ถ้าติดกระเบื้องมันลื่นครับ
ครับ
ปกติกระเบียงสิลื่นทำคนยาง
ล่างไปเลย
ครับผมเอางวดนี้
แล้วก็ มองมองมีกสิสร้างเพิ่มอีกเพราะว่ายามคนมานะจ้ะมากราบมาไหว้ก็สิได้นั่งพักนั่งหยัง
เออ
โอ้มุงนั้นสิเฮ็ดเป็นเรือนรับรองบ่
จ้า สิแม่นจ้า
เป็นเรื่องรับรอง
สิสิ
รับรอง
เออ
ก่ออิฐขึ้นแล้วก็เทปูนแล้วให้คนนั่งนะจ้ะยามเพิ่
นี่เนาะ
เออ
นมา ยามคนมากราบมาไหว้มาหาปู่เนาะก็สิได้
เพราะว่า ผู้ใดอยากมาหาปู่ก็เพิ่นสิเฮ็ด
จ้า
นี่เพิ่นขึ้นไปแล้วค่ะท่าน
หม้อง
จ้า
ผู้ชม
หม้องพักหม้องเซา
สิได้ติดพัดลมติดหยัง
อ่ามีที่เฮ็ดหมอง
หม้องพักหม้องเซาเนาะหม้องพักหม้องนั่ง
ไว้ให้สำหรับ ลูกศิษย์ลูกหาล่ะค่ะที่อยากมา
อ่า
หาเพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่เพิ่นกำลังเฮ็ดแล้วค่ะ
เพิ่น ก็ สิสร้างหลายอย่างอยู่ครับเนาะเอาผู้ใดอยาก มีโชคมีลาภงวดสิมานี่สามตัวตรงๆก็
น่าตามอยู่ค่ะ สำหรับอันหอประทับเพิ่นค่ะ
จวดจัดเด้อครับเด้อ
ขาดอีกหลายอยู่นะคะ
อืม ครับสำหรับ
ป่าไม่ได้ติดเนาะ
หอประทับร่างทรงมื้อนี้ก็แอดมินก็ได้เดินทางลงมาครับเนาะ
ปูเพิ่นก็สั่งจองไว้แล้ว
ปูก็สร้างแล้วเนาะ
แสนกว่านี่ล่ะจ้ะสั่งจองไว้
มันก็จะมีแผ่นยิปซัมที่ว่าเพิ่ม
ที่เนี่ยก็จะมีรูปเหมือนปูสีขาวนั่นบ่
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
เออ
แต่ว่ารูปนี้ต้องทาแม่เพิ่นบอกเทื่อนึงว่าสิเป็นรูปหน้าจั่งใดก็คืออันนี้ต้องทาแม่เรา เป็นคนนั่ง
อืม
คุยกับปู่จ้า
ปูบอก
ครับ
ว่าสิหน้าแบบใดก็คือเพิ่นสิมาบอกอีกเทื่อนึง
แต่ปูเราต้องรอไว้ก่อนปู
เออเดี๋ยว หน้ามนต์คนรออย่างเงี้ยระวางซั่นเด้มื้อนั้น
เรา แค่กันเด้อ
เราบ่เอาได้หนวดลงลังแล้วว่า <laughs> เราจะเอาหน้ามนต์คนรอได้ยินวางซั่นเด้มันจะว่ารูปแบบใดกะเออครับแต่มา เบิ่งนำกันน่ะรอเบิ่งไปเรื่อยๆครับนะผู้ใดสายบุญก็อยากมีร่วมนำเพิ่นก็ครับอยู่บ้านร่างทรงครับแม่ร่างทรงเนาะ เพิ่นก็นี่แหละก็สร้างอลังการอยู่ครับหอประทับร่างทรงเพิ่นก็ได้
ไป
ซ้ำเฮียนหลังหนึงพุ่นล่ะครับนี่ก็ได้ เออก็เฮ็ดไปเอา
ได้หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งนี่แหละ
มาเบิ่งแนวทางครับมาฟันธงว่า อ่าผู้ติดตามเพิ่นเพิ่นให้ตัวใดแท้อ่าคนงงงวยอยู่ครับคนสงสัยหลาย
เก้าสี่
ให้เก้าสี่หนึ่งแต่ว่าไปหาซื้อได้ที่มีแต่หนึ่งสี่หนึ่งนี่
อ่า
ครับ
ได้แต่ท้าย
ไม่ได้ถ่ายมันทีหนึ่ง
สี่หนึ่งเนาะ
อันเก่าออกหนาหาบ่ได้เลย หายากหลาย
อืม
แล้วก็สิมีตัวเก้าแปดนะครับอันนี้
โมจัดเต็มแนวเก้าแปดนะ
ครับผมเก้าแปดนี่มีอันนี้ชุดนี้สี่ใบ แล้วก็มาชุดนี้สอง
อืม อืมที่เพิ่นให้ตางวดพุ่นเนาะ
ชุดนี้สอง ครับผม
ที่เก้าแปด
ครับเก้าแปด
อืม
นำไปก่อนเลย
อ๋อผู้หาซื้อได้ก็ใช้ได้เลยครับบารมีเนาะ
<laughs> ครับ ครับ
มันผู้ใดบ่ได้ก็บ่มี
ครับผม
หลายซุ่มหาซื้อบ่ได้ก็ได้ซุ่มจมก็หลายครับ
ครับ ครับ
อ่า
หลายโพด
ครับ ซุ่ม เอฟ ซี อยู่ทางอื่นทางไกลเขาเจ้าก็ว่ามันเจอกับเด็กดังเพิ่น หาซื้อบ่ได้อืม
แปดเก้าสิมีนี่ล่ะแปดเก้าสิมีแค่สองนี่
อืมโอ้เอาเอาให้ออกมา
สองชุด
เน้นย้ำเลยครับแปดเก้าเนี่ยมั่นใจครับ
ครับ
มั่นใจเก้าแปด
มันใจมันใจเก้าแปดแต่ว่าแปดเก้ากันไว้หกใบ
อืม อืมอืมนะครับ เอาพ่อได้รุ่นเนาะผู้ใด
ครับผม
มีโชคมีลาภเนาะเพิ่นก็ครับแบ่งปันเนาะ
ครับ
ที่แน่ๆเนาะบนหมู่บ้านนี่ที่เพิ่นว่าให้นี่ เป็นตัวเลขอันใด
บนนี่เป็นเก้าสี่หนึ่ง
เก้าสี่หนึ่ง
ครับผม
อ่า
บนเก้าสี่หนึ่งนะคะท่านผู้ชม
ครับ อืม
ล่างเก้าแปด
ล่างเก้าแปด
ครับผม
เอา เน้นย้ำครับ
ครับ
ชัดเจนครับ
เลขที่ในแรงเพิ่นไปจับเพิ่นเป็นเป็นเลขกลับของอันนั้น ของอันเลขอันเก้าสี่หนึ่งมันมีมันถ้ากลับเป็นหกประตูมันก็จะเป็นเก้าหนึ่งก็เลยไปหยิบเอา
อ่าอ่า
ใบใบหนึ่งที่ว่าเมื่อวาน
ครับผม
ครับผมคนก็เลยเข้าใจผิดว่าเพิ่นบอกเลขตัวนั้น
อืม เออ มันก็ตัวเดียวกันแหละผมว่าเนาะอ่ามันก็กลับไปกลับมาแม่นบ่
ครับมันก็ตัวเดียวกันแล้ว ครับ แม่นครับ
อ่าเฮาก็ โอ้ย เอฟ ซี เซียนเพิ่นบ่ได้ยากดอกมาหั่น
อืม
เพิ่นฮู้จักมันนั่นล่ะ <laughs> เรียกก็ได้ที่แน่ๆก็ได้เนาะกลับไปกลับมาผู้ใดสิไปมันต้องธรรมดาล่ะครับแนวหมู่นี้
มันเลยเข้าใจผิดว่าเป็นเจ็ดเอ็นเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง
เออ เออนั่นล่ะเอาที่แน่ๆคือเรียกเพิ่นก็เก้า
ครับ ที่เพิ่นโทรมาบอกกับตอนนั่นแหละ
อ่าอ่า
ตอน บ่ายสอง
ครับ
โอ้บ่ายสองเนาะค่ะเนาะ
เพราะว่า
ครับ
ซุงวดเพิ่นก็ต้องล่ำแล้วเพิ่นจังให้เนาะ
ทำแล้วจังบอกครับผม
เออเป็นธรรมเนียมของเพิ่นอยู่แล้ว
ครับเพิ่นเป็นคนโทรมาแล้วก็ชู้ไป
อืม
โอ้
ครับ
ครับผม
นี่เบิ่งแล้วผมก็เลยห้องบอกคนว่า เก้าสี่หนึ่งเพิ่นให้มาแล้วนะครับ
อืม
เก้าสี่หนึ่งนะคะ
ครับผม
ยืนยัน นะคะเก้าแปดล่างเนาะเป็น
เก้าแปดล่าง
เอา
แนวทางเนาะค่ะเนาะ
ครับ
แนวทางครับอีกโค้งสุดท้ายแล้วครับ
อืมผู้ใดบ่ได้ก็รีบ
มื้ออื่นครับ มื้อนี้วันที่สิบห้าเนาะ
ครับ
อ่ามื้ออื่นวันที่สิบหกรุ่นไปนำกันครับ
ครับผม
รุ่นไปนำกันว่า หมดแตกสามตัว ว่าเดี๋ยวยินว่าบ่แน่เด้ครับ อาจสิมาทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
ครับแว่วๆอยู่เด้ บ่แน่เด้
รอบนี้สิถืกหลายแล้ว
เออ
เพราะว่าฝันฝันฝันเป็นตาย้านจักหน่อย
กันสร้างไว้จังซั่นเนาะฝันดีวะ
เออ
<laughs> ฝันเห็นคนตายหลายนะมันบ่คือเก่า
เตี้ย
โอ้อัน
นะ
โอ้ผู้ติดตามฝันบ่นี่
ผู้ติดตามเพิ่นฝันบ่ครับนี่
ครับผม
โอ้เว้ามาครับฝันว่าจังได๋น้อ
บอกมาชัดๆดูฝันจังไดแหน่เมื่อคืนนี่บ่
ฝันของมื้อก่อนที่ว่าสิไปได้เลขอันสี่เก้า
อืม
อันนี้เพิ่นมาบอกสี่เก้าตัวเดียว
อืม
อืม
ที่มาบอกผมเนี่ย <laughs> อันนี้บ่บ่ได้เกี่ยว
โอ
อ่าบอกผู้ติ้ดตามบอกผู้ติดตาม
กับเพิ่น ครับมาบอกผม ว่าเลขออกสี่เก้าเด้อว่าซั่น
อื
แต่ว่าเท่านั้นล่ะบัดนี้ตอนมาบอกเมื่อวานเอ้าขนลุกเลยมันเลขมันก็ตัวเดียวกัน
ม โอ
มัน้กลับไปกลับมาเนาะ
ฝัน ฝันได้จังสั้น
ครับเป็นตัวเดียวข้างบนนะ
อืมบัดนี้ปู่มาบอกกับมาบอกอืม
มันเลยเลขตรงกันบัดที่นี้
เออ
ครับ เลขตรงกันก็เลขสามตัวแล้วเป็นหกประตูมันก็สิกลับ
ฝัน ฝัน ฝันจังใดก็ฝันเห็นศพบ่หรือจังใดก็
ฝันเห็นคนตายน้ำท่วม
โอ้ย
คนตายศพลอยบ่หรือ
ครับศพลอยตายเกลื่อนเลยรอบนี้
อ๋อ อ๋อ
รอบก่อนเห็นตายผู้เดียว
อืม
โอ้รอบนี้เห็นตายได้
ครับ
งวดก่อนเห็นตายผู้เดียวล่ำไปเป็นแสนครับ
อืม เนาะเออเรายังถึง
ครับ
งวดนี้มาหลายแล้ว เงินล้านแตกคักคักงวดนี้
คนก็สิได้หลายแหละมั้งส่งสิว่าฝันไว้
อ่าเอา ให้มานำกันครับ
ครับ
อืมรายได้กะอ่าเฮาก็สิได้มี
สร้างบุญสร้างหยังให้เพิ่น
เออสร้างให้มันแล้วมันทั่วนำเพิ่นเนาะ
ครับ
เออ ก็
ให้มันไหลมาพี่น้อง
ติดตามไปเรื่อยๆครับ แอดมินก็สิมานำเสนอให้เนาะไปเรื่อยๆครับเพราะว่า
ครับ
โครงการเพิ่นสิหลายอยู่เพิ่นสิมีรูปปู่ชีปะขาวมา ไว้นี่เออก็สิ มองนี่ก็สิฟังข้างหลังมองก็สิเป็นต้อนรับแขกครับ ต้อนรับแขก อืม เออสำหรับผู้ไปผู้มาหาเพิ่น มีหม่องอยู่หม่องเศร้าครับมีหม่องเศร้าห่มเศร้าเงาเพิ่นว่า เออเพิ่นก็ขึ้นโครงสร้างแล้วก็สิเทพื้นก่ออิฐก่อหยังครับอืม
เหลือแค่ยิบซ้ำมันติดใส่อีก
ครับ ก็เอ่อขอให้มีโชคมีลาภงวดนี้ก็
มาซอยกันเด้อครับ
ก็มาซอยกันมาเฮ็ดซอยกันครับเอา อืมฝาก เพิ่นก็อาศัย เอฟ ซี คือกันนั่นล่ะแม่ร่างทรง
สิสร้างผู้เดียวก็สร้างบ่ไหว
เอฟซีก็ต้องอาศัยเพิ่นคือกัน
ปูเพิ่นก็ให้ไปเรื่อยๆ
มันอยากให้สร้างหลายๆคนสร้างบุญนำกัน
อ่า อ่า
ได้แล้วก็สร้างสร้างแล้วก็จะให้อีก
อืม เอฟ ซี ก็ต้องอาศัยแม่ร่างทรงคือเก่าบ่มีแม่ร่างทรงจะเอาเลขมาแต่ไส <laughs> เอาเลขไปใส่บ่ซื้อแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
นั่นแหละหายากอยู่เลยครับแม่นเป็นแม่นตรงเป๊ะตรงเป๊ะไปนี่เอา
ครับ
อืมก็รับไว้พิจารณาเนาะครับเนาะ
ครับ
อืมมามื้ออื่นรุ่นกันครับวัดกัน เอ่อเพิ่นก็ฝันดีอยู่ผู้ติดตามเพิ่นลูกชายเพิ่นนี่เพิ่นก็ฝันดีครับ เอ่อเรียกว่าเตอตรงกันพอดี